เจเด้
ยังดู
อันนี้เจเด้
สีหยัง
สีเขียว
นี่เด้
สีฟ้า
สีหยังตัวนี้
สีแดง สีแดง สี ชม สีม่วง สีเขียวสีเหลือง
บ้าคือมาเก่งแท้ลูกสาวเบาเตียงทองซะแนวนี่
สีเขียวสีเขียว
เอ้า
เขียวสีเขียวสีเขียว
บอกปะลุงดู ตัวได้แซ่บนะ
สีฟ้า
ตัวได้แซ่บบอกปะลุงมาซื้อแล้วไหม
สีฟ้า สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า ตัวนี้แซ่บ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 ม่วง
ดีละ อ๋อกินกินได้แข็งแรงบ่ตัวนี้นะกินได้เฮ็ดงาน
เห็นไหม
บ่ กินเฮ็ดงานคึกคักเลยบ่
อันนี้นะกินกินตัวนี้นะจ้อยตัวนี้
ใช้กินตัวได้จอยนะลูก ใช้อู้ยแม่จอยเด้บาดนี่เฮ็ดได้ได้นี่ เฮ็ดจังได้ชุนดีนี่
ให้เจ้าเป็น
แม่
แม่ก่อน
อ่ะเป็นแม่แม่แม่เป็นแม่จ้ะเด้ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงพอดียินเสียงเพิ่นนำแอมแอมใช้แกรมเจ้าหายบ้านนี่
นี่
สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสู่คนคือเก่าเนาะ
นี่ นี่ไหม
อากาศร้อนๆก็จะกินเย็นๆเด้น้องบิวตี้ก็บ่กินเด้อเราบ่กินบ่แม่นบ่แม่นบ่มีตู้ให้นะ บ่แม่นนะว่าบ่แม่นลูก ผู้น่ะมีตู้ให้ตู้ใหญ่
เอาเอาได้
บ่เอาเย็นมันทันได้แข็ง
ตอนนี้เคปะ
โดยอันไว้ก่อน
แม่จ๋ากินหน่อยสิ
แม่กินมันยังทันได้แข็ง
แข็งแล้วจับมึงดู
แข็งแล้ว
ใส่
ตัวตัวน้องบิวชื่อมากิน สบายดีแม่อ้วน
โอ้
อีได้ได้มาตัวตัวได้เจ้าให้นั่น
อีลาตัวได้ของเจ้าให้นะ
บิว นี่ ตัวเนี้ยตัวยาว
นี่ละ โอ้แข็งแล้ว
ๆกระแรมนั่น กระแรมขนมปัง
เอา
กระแรมโอวันติน
เขาเรียกว่าอะไรหวานเย็น ภาษาไทยเนาะ
เนาะ ตัวมันตัวมันอ่อนแน่
หวานเย็น
ไปกินตัวขี้ได้ก่อนก็ว่าได้ยังหันเดือตัวงามอยู่
พอแล้ว คนงามจะเอากินละ
สั้นไว้
มันไม่ดีค่ะ
อืมแล้วแต่จ้า
วิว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 อันนี้ไม่อ้วนจะบอก
อันนี้ได้มันยังสบิวอันนี้
ไป
เอาเงิน
จากรถปะ
องุ่น
จากรถไปไปวัดปะ
บอก
อ้วนนั่งรถว่ะ
ไปฉีดน้ำปะขี้ตม
สุจ้าไปลงในลูกไปนะบิวไปนะ
ขี้ตมตกเป๊ะๆเลย
ไปนะผู้สาวผู้สาว
เลย
น้อง
อืมเอื่อยเพิ่นว่ะ
<laughs> เบิ่งเน่กับตัวน้องนะกระปอดอยู่ <laughs> สวัสดีปะลุงนี่ลูก
ก็เอื่อยเพิ่นว่ะ ไปเหรอ
อะไรตุจ้า
ใจดีปรุง
ว่าแจ้งแจ้งชัด
ว่าจะแก้
ใจปารุง
อาจจะอัดทางนี้
ๆทุงยังทุงยังคือคือเป็นแนวนี้เบิ่ง
อัดอัดทางนี้เลย
ว่าสิเขาเฮียนทุงก็ขาดบาทนี้มีเงินซื้อบาทนี้เฮ็ดได้ได
ดูดูพุ่น
ไถ
พุ่น
ทุงไผซื้อให้
ไปไปฉีดน้ำฉีดรถปะ
เอาเงิน
เอาเงิน ไปไปมาถุงมันขาดแล้วบ่ต้องใส่บ่บ่ต้องอันดูแล้วมันขาดแล้วใช่ไหม มาเด้อมาเด้อ
มาตามมา
มียังในถุงกันล่ะ บ่ ในถุงจะมีหยัง หึ
นี่มันแข็งนะ
หวานนี่บ่
ตัวนี้ ถุงหนึ่ง
เบิ่งหามีข้างในน่ะ
ถุงถุง ถุง
พายไปพายไปเขารักเอาเลย แปลงเฮียนเนี่ยไปพายไปพายส่งไปเฮียนเนาะ มีผู้สาวซื้อย่างอันนี้
เออ ยัง
น้องแล้วก็จะเอื่อยตัวว่าเอื่อยกินนี่แหละบ่นึกว่ากับตัวน้องเลย มาพี่เด้อ มาพี่
เอา
ถือเอาเกือบไปเอาคน
บัว
ถือไม่เกือบนะ
มา มาสิ
โอ้ยยุ่งใหญ่เลยเขาเด้อเขาเด้อเขาเด้อ ไปไปล้างน้ำไม่อ้วนผมไป
เลื่อนขับกระเด็ม
เข้ากันแล้วคือยังคือยังไม่อ้วนคือยัง
กระเด็ม
ลงมาเราออกมา มาส่งนะ
ไปไปเลย
ไปป้าแล้ว นี่มือไม่ได้ยายใครดอกแอวมาวันนี้นะยุ่งกับเขานะโอ้ย เฮ้ยน้องชนนี่น้องมาออกมาเลยมา ออกมา เอาไม่เกือบม่วงนะใส่ชุดคือกันด้วยนี่ กระเป๋าขาด อันนี้เกือบเอาไหมเกือบ เกือบสีเดียวกันเลยใช้เกือบบูวะ
บึ้ง เดี๋ยว
ใช้เกือบบูนะโชว์บนดู จะเข่าทางใดเว้นนี่พูนะพูนะน้ำส่งประตูน้ำเกือบรถประตูน่ะ
เลือกเองได้เกิดนี่
ใช้เกือบบูบูนะ
นี่
ชื่อจักพันเลย
จุดจะพัน
ชื่อจักพัน
จุดจะพัน
เจ็ดสิบห้าพัน
เจ็ดสิบห้าพัน
แพงแท้
ต่อได้เจ็ดสิบพัน
มาวิว เขาขายหาสิบพันหนึ่งได้นี่นะ
เจ็ดสิบห้าพัน อยู่แห้งเบิดยังได้ ว่าปฏิทินเบิ่งมันไม่ว่ะคนนี้เอาอยู่แล้วแต่เอาเงินไป
ชื่อฮันเวียดยังถึก ถึกส่งได้ลูก อาบน้ำยาพอหัน
อาบอีกบ่
โอ้
อืมอืมอืม
บ่ไปอ้วนขั้นในหาสิบเสียหรอ รถใหญ่ขั้นในเจ็ดแปดสิบแล้วจังเลยนี่บ่
อย่าปิดดิ
พี่ว่าบอกไงพี่ลูก
มัดมือ นะ อืมเอ๊ะเอาไปร่างส่งมืออ่ะ ฉีดน้ำใช่ไหมไปก็
ไม่ใบกระเปียกเด้อเฉยวิว
ย่า ย่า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  ย่า
ถือเกือบบูบูงามนะเกือบบูบูเปียกนะฮะ
เฮ็ดยังนะ อืม
อย่าพระจิไปทิ้งดินดินน้ำ ไม่มอดด้วยจ้ะ อย่าเกือบงาม
เอาเกือบเกือบ
เอาเอามาล้างไม่อ้วนมาล้างตรงนี้ เอาไม่อ้วนเดี๋ยว ล้างน้ำพืชมาน้ำล้างพืชมาน้ำ ย่อขึ้น
โอ้งามเลยล้างน้ำกับใส่เป็นแบบนี้เลย
ทีมพูด
แม่สิ
ทำไมกระเปียกแล้ว สียังกระตุนตัวนะออกมาพี่ตัวนะออกมาพี่
เงา
ไปเงียบไปเงียบไว้
ฮะ
เงา
เฮียชงได้
บอก
ไปไปผู้เลิกกงหว่าผู้เลิก
หรือว่าบางรถกันบ่จ้ะ
<laughs>
เหี่ยวกะ
เจนนี่นอน ไปไปอย่าหันหน้าพี่เด้ออายปะลุงเด้อ
อืม
ตัวนั้นสายฟ้าแลบนะฮะ ลง เราก็ได้ของแถมมาเราก็คักอยู่ของแถมกันเนาะ
ฉีดกันฉีดล่างรถเที่ยงคักๆแดด
อัดฉีดเนาะอัดฉีดรถ เออบ่ปิ้นไปแล้วบ่ปิ้นแล้ว
อันนี้ โอ้ปิดทั้งบิวอะนะ
<laughs>
ได้ดึงจนดึงจนดึงส่งว่าท่านเองนะ
อะไรอะจะปิดทั้งลูกชาวอันนี้
อืม
อ๋อไอ้กล้องอะไร
ใช้แล้วหรือว่ามันปีนไปเด้อ โอ้แล้วแล้ว งามงาม
กล้องมาทั้งกันเด้อสิโอ้ย
เห็นว่าเกือบไหม้เกือบงามแก
เกิดไม่กะล่างให้เลย
ไม่แต่สีชมพูป้าพิมพ์ผ่าไม้สีชมพูสีขาวตอนนั้น
เฮ้ เห็นยังนะ แอนก้นมายังนี่
ได้มืออย่ารูปบ่สลายมือบ่ ขี่เลยนะ
อืม
ลุกละลุกยืน บอกว่านี่คิดคิดขั้นเท่าไรวิวนี่
พันละมึง
วิว
ไม่อ้วน
คันจักพันนี่นั่งรถนี่ เอาเอากางเกงนี่ไว้โพนะเอา เอา <laughs> มันก็เบื่ออยู่
มันก็เบื่อออกจับ
มันออกแล้วมือนั่นตัวบอกบ่ถึกบ่ได้แล้วอันยันตัว
ล่างเนื้อตีนก็
ตัวทำบ่ได้อันนั้นวิวเอ้ย ยังนั้นเพิ่นห้องยัง รับเตอร์บ่ไม่ว่า
ยัง
ที่ว่าอันขี่ขาเดียวนะ
แคตเตอร์
มันคือ มันคือรถถีบแต่ว่ามันรถถีบเด้ จับขาหนึ่งขาหนึ่งแบบยันขี้ดินไปแล้วนะจะเข้ายังไงบ่อยากซื้อมันเนาะ
แคตเตอร์
เพิ่นอยากได้อยากได้เห็นอยู่ไอติ๊กนะ
อันนั้นได้ที่ก็อยากได้นะ
อืม จักเท่าไหร่บ่ได้ถามบางแต่ละรอบชื่อว่าสิ
อันเสียไม่อ้วนนะ
พันพันปลายเพิ่นจักเนาะ
อืม
บิวมาขี่พอดีเลยนี่เราจะเดินนะบิว
แล้วเราอยู่
บิวได้บ่บิว
ตักแล้วเราอยู่
อยากได้บอกเลขไม่ถือไหมไม่ซื้อให้
โอ้เลขพันเดียวนะพี่ลูก ไปพ่อพี่ลูก
ฮะ
เลขซื้อเลขพันกีบ
ออกก่อนออกก่อนปากนะ
อยากได้อัน
ให้อาทิตย์พ่อเจ้
ให้ไอ้ทิศพร้อมตี
อ่า มาเงินน่ะ
บอม
พอไม่ตู้ บอกนะ
ตัว ความมีเงินนะจะไปซื้อนั่นนะ
ชื่อนั่น ชื่อยังนั่นน่ะ
ซื้อแคตเตอร์นี่
โย่ชื่อ
ชื่อแกตเตอร์จักแม่นบ่แม่น
ขอเงินน้ำมีตู้อีก
เว้าก็บ่ถูกเลยยังอยากยังได้อยากยังอยากได้ขี่
เฮ็ดยังน่ะ
อยากแค่กิน
เอา
อ้าวขี่ดินตกแซงขี่ได้บัดนี้เอ้า แดงแดงไปแปะบัดนี้ไม่ได้ขี่บัดนี้เว้ย ล้างไม้รถ ป้ารถใหญ่ที่บิวนี่
เงินว่างให้แน่ อยาก
โอเคงามเลย
เย้นะ
ออกไปออกไปไกลๆมันสิบ่งามแบบนี้แหละ
เอ้ามันยังงานวัว
โอ้ยเอา
เย้ ไป
ไปบัด
ไม่ออกไปไหน
หึ
แม่มันขี่ดิคือ
อ่าถ้าอุ้มเขาเนี่ยยังกินถึง
อ่า
บินนะละบินเนาะ
กินบ่ได้
ให้ใครแมว
บินนะละเฮ้ยแวบ
บ่ได้
บินนะบินนะ
คนเก่งไผสิอุ้ม
บินแวบแวบเอ้า บินทั้งนี้เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยเอ้าเอ้าบินไปแล้วนี่ นกย่างนกกระจาบบ่ ดิว อ้าวถือขีนก็เกาได้ขึ้นแม่เอาขึ้นตากไว้ ตากไว้แม่เกือบนะ ในรถยังบิวนี่ครับมืดยังมาชงอยู่ ทุกน้ำ
ให้กันทำอะไร
ไอกิน
ว่าหยัง
ไอกิน
จีนใช้จีนฮะโรงเรียนนะ อ๋อวิวผู้บ่าวมาวิว <laughs> เล่หมอเนาะ น้องยังวิว น้องยังก็
น้องยัง
ชื่อไหนลืมเลยฮะลืมทองเลย
ลูกทองบ่
อืม
จักชื่อ
น้องยังวิว
น้องยังอยู่
น้องชื่อยังไง
ถามน้องดู
ชื่อยัง
ถามคือมันเหลือบ่จัก
น้องชื่อยัง
เอาไปถ่ายก่อน
ชื่อยัง น้องเอ้ยชื่อยัง
ชื่อ
น้องชื่อจีอาจีอา
เออเจอา
น้องชื่อ
เออน้องเจอา
น้องชื่อ เขาให้
<laughs> เรามาซื้อขนมวะ วิววิวไปจ้าเอน้องเนอะวิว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 เข้าไปวิวหัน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 พี่ได้นั่นนี่ได้นั่นนี่ วิวเข้าทางนี้ อันนี้นี่เห็นแต่หัวแล้ว นี่นั่นนั่นแรงนั่นเลย เบิ่งน้องน้องตื่นแล้วจ้ะ ไปไปไป เบิ่งน้องเจอา แม่เป็นกี่ชื่อท้องคือกันได้ไม่อ้วนได้เนี่ย <laughs> ใช่ไอ้ จ้าจ้าจ้า จ้าเอ้ย ใช่แม่เลยใช่แม่ทองเลย จ้า ใช่แม่เลยใช่แม่เจ้าเลยใช่แม่เลยใช่แม่ทองเลย โอ้ยน้องจีนี่ตื่นเนี่ยเนาะผู้ ผู้น้องก็นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำน้ำเดี๋ยวเนาะนอน โอ้โอ้โอ้ได้เพื่อนนะบัดนี้ <laughs> เฮ้ย โอ้เอากอดผู้บ่าวมานี่ <laughs> ปล่อยน้องดูปล่อยน้องบ่กอดน้องแฮง ตามเลยตามเลยตูเลย โอ้ตามกันนะ <laughs> เพิ่นแม่นอ้าวเพิ่นเพิ่นมีโม ใช่ไหมทองนี่ ใช่ไหมทองจะได้ลูก
ไปก็ดู
ไปใช้ไหมทองไปถ่ายคลิปบ่ไหมทองน่ะ ไหมทองมาถ่ายคลิป
ไป ไปไหม
ในประตูเมื่อแล้วปู จ้าประตูเมื่อแล้ว พอเมื่อแล้วพอเมื่อแล้ว แม่เป็นเฮ็ดยูทูบเบอร์เลยนี่โอ้ยพี่น้องเนาะ
ไปทำอะไรกัน
สาวเมยบ่อ้ายเมื่อแล้วครับ จ้า บ่ใกล้ของเอ้ยดอกหัวหน้าอ้ายเมื่อแล้ว พาน้องเอาละพาน้องมาพา <laughs> ไปอ้ายสิเมื่อแล้วไปแล้วจะมาดีน้ำน้องเออดีน้ำเอ้ยใหม่เด้อเด้อ โอเค ไปส่งน้องนี่ลูกไปส่งน้องเด้อ <laughs> จะไม่อยากเมื่อยไม่จะหามันนี่ เฮ้ยเฮ้ย ล้ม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  <laughs> ผู้อายก็งงเลย โอ้เลยเลย เอาไปบาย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 น้องกันลูก บาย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  เดี๋ยวมาดิน้ำเอื้อยไม่เด้อ เอายัง ยาแดงส่งแข็ง พอแล้วลูกน้องสิเมื่อแล้ว
น้องไอ
น้องไอได้น้องกินขนมได้ ฮะ <laughs> ฮะ ไปเลยไปเลยข้างในเด้อ เอา ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะไอเฮ็ดดินไอเป็นนี่ได้ฮะ อืม มอนี่ เอาไปฮะ เอา กักเทพอยู่นี่ อะไร
เยอะยังไง
โอ้ย
ว่าว่าเยอะเพราะว่า
น้องน้องตัวอ้วกสิ
น้องน้องจะอ้วก
อืมเริ่มเริ่มกันเออ หายได้นี่ เออ เดี๋ยวแซมก็ผมตัวมองได้มันก็ผมจ้ะนะ เดี๋ยวมันก็ผมตัวนะ มันก็มองเลยนี่บัว บ๊ายบายบ๊ายบายน้องเนาะ
บาย บายบาย
ตื่นอีกบ่ อืมเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อ
เอาพอดมาทุกคน
ฮึบฮึบ
เลยอยาก
ได้นั่งเด้อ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 นั่งเด้อ
อยากเลย
ลูกบอกหักกันเนาะดิ
ลูกจะเกลียดเลย
ไอ้ลูกเสียลูกหมาเนี่ยมั้ย
ลูกไหน บอกลูก
กำลังกำลังเบิ่งในกล่องกำลัง เป็นพุยๆขึ้นดำ
บอก ลูกม้านี่บอก เออ
ๆไม่ใช่เหรอวะ
ม้าบอก
ไอ้สิกินยาวให้
ม้าบอก มาตัวแม่บอก น้องชิร้องเพลงเลยว่าได้นี่วิวนี่ กัดปอกคนกลอยู่ โอ้ เห็ดตานะ
ไอ้
ไปไหนเชียว
เอ้ย ไอ้ยิ้มด้วยยิ้มหวานนะ
ดิ้งดิ้ง
ติ่งดิ้งติ้งหนูซิ่งตกจากฉันดิ้งดิ้ง ดิ้ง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 
ห้องได้ยังวะ
นอนดูฮะ
อยู่ห้องได้ยังวะเป็นห้องเนาะบุษบา
อุจจบาตากลมติ น้องร้องเพลงยังวิวนี่วะ ทรงยางแบดเด้วะแม่นบ่ เจนนี่เจนนี่ร้องเพลงทรงยาง
ไอ้ยิ้มด้วยยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวาน
<laughs>
เฮ้ย
บานแน่ยิ้มบานแน่ รับบ่บัดนี้อ้าวเบิ่งแนวนี่เห็นเหมือนตาน้อยอีก บ่ได้น้อยเด้ใหญ่เด้บัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยตาสั้น
เขาเรียกว่าคนนอน โอ้คนนอนรักษาของ
ไอ้ดอนมีตาขาวออกมานำเด้
พกเสือไว้สิพกเสือไว้สิ ว่านะ
นี่หักจะบาไว้นะ อันนุ่งเสือกวมไว้ได้
แนวแนวเจ๊
หักไปทางในมันติเวลาอยากนุ่งก็แคละเอาไปเห็นเลยบ่
แนวแนวเจ๊คือของประจอยนะพอดีได้
อืม
สวมเข้าไปนอนพายไว้สิ
บุยเป็นผงได้ทำนี้
อ่ะพอดีเฮ็ด ตอนอยู่แล้วจ้ะนอนนั่งเนาะ
เด็บมือกับยาวต้องใช้นี่ไว้ มัดเอาอันนี้ก็ได้
เอาอย่างติ้วจุกเอาติเฮ้ย
ตุงติงกระจุกเอาอย่างติ้ว
ดึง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 ถ้าได้บิดคิงกะ
มันใหญ่หมดติ
บิดบัดเย็กบัดแยงอะไรนะ
พอดีลูกสาวบ่เตียงง่ายโพด
บ่รู้ บิดบัดเย็กบัดแยงอะไรฮะ
เอ้ยอ้า อะไรเอ้ยเอ้ยเสียง
บิดจนเหลวเนี่ย
เอ้ยเสียงว้าวเด้อจะได้
อ้าว
แมวห้อง
ข่อยบอกข่อยว่าคือกบถึงเบ็ดก่อนนะ
อ้าวอะไร
อ้าว
เด้เด้
ไปแล้วก็ถึงเบ็ดเนี่ยมันอยากไปดิอยากไปดิ
น่าเห็นว่าน่าเห็นว่าเขาบอกเพิ่น
อืมอัตตาอัปปะว่าอะไร
เห็นอันหนาอัตตาเขินเหรอ
กบถึงเบ็ดดิ
เขินเหรอฮะเขินเหรอ
ไม่อ้วนว่าแมว
ดื้อดื้อแมวหน่อยห้อง
ข่อยว่ากบถึงเบ็ดก่อน
ว่าสิให้ยาวก็บ่ให้ว่าแงกแงกก็ว่าได้
อ้าวว่าเดี๋ยวดิ
เออ
สมอย
เอาเพิ่งออกนะพี่ถึงยังหานะโอ้ยให้เอฟให้ป้าลุงเห็นแน่คนคนงามนั่น
คนงามเอ
อืม้
คนงามเลิก
ย
คนงามเลิกได้จกกับบ่ถึงนี่
เลย
เอาลูกจกเอามาได้นี่คนงามเลิกได้นี่ โอ
โอ้ยไม่อ้วนลงมาน่าน่านั่นให้เด้อฮัน
้ย งาม งามเลิกได้ลูกบ่แม่นว่าบ่งามได้ลูกงามงามเลิก
<laughs> เบ้ไม่อ้วน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยงามอยู่ก็งามเลิกเนาะ
หาแก้หาง่ายเอาดิ
อืมหาแกะหาง่ายเอาโอ้ยไผบ่ได้เห็นง่ายๆได้ความงามของเรานี่
คนงามเลิกได้คือนางบิวงามเลิกเนี่ย
ต้อง ต้องใช้เวลา <laughs> คนงามเลิกต้องใช้เวลา แม่นบ่ลูก
เบิดหมู่บ้านโคกมีแต่เพิ่นสองคนดิ
สองคนไอ้น้องเพิ่นงามเลิกแล้ว งามเลิกเดี๋ยวใช้เวลา
คนงามคนหุ่นดีวะ
อืม
ใช้เวลาอีกคนงามเลิกนะ
กะเบิ่งว่ามันใหญ่จังได๋นี่ปุกอยู่ไปจักนี่
แม่นบ่ลูก <laughs> อันนี้ อัน อันนี้ก็ใช้เวลาได้เดือนหนึ่งแล้วอันนี้ก็
อืม
งามเลิกว่าจกกับถึง
มาเดี๋ยวคนงามเลิกคน
บิวบิว บิวเอ้ย กินน้ำแล้ว
เลิกจักสิเลิกทำได้นั่นกะ
อืม
ชั่วโมงนี้ยังเลิกอยู่นั่นก็ได้
ยังเด็กอยู่หากินหันนี่พิษก็เป็นคือเก่าเป็นผิวคันเป็นตุ่มขึ้น
นะลูก ยังเลิกอยู่ ตึง ตึงตึงตึง บอกตัวก็สิเป็นคือกันกับไอ้วิววะลูก
ทาหยังก็ยากได้ผู้เอื้อยน่ะยาก
อืมจักไรนี่ขันใหญ่มา
นี่คือกันบ่จักได้ติ
อืมคือกันเนี่ยบ่แสบก็ว่าแสบ
ทักไอ้นี่
เอ้ย
ผู้ผู้อาสอนกันใจเลยเห็นอะไร เก่งงะเก่งงะขาขึ้นติเมียวิวไม่อ้วนบ่เจ้าน่ะ มาจัดการรอด
อ้าวเวลาเวลา
โอ้
ฮัน เอาอยู่
โอ้ ว้าวเอ้ยวิวจ้านะ
เวลาทากกับท่าให้
โอ้ โอ้
มันแฉะมาโทษเลย
แสบแสบกับดิแสบแต่ว่าสิแสบกว่า
มาบอกแน่ไม่อ้วนสอนเจ้านี่
เนี่ยเนี่ยเวลาทายา
แน่นอน
แค่นั้นเอาเงินเลยโอ้ว้าวว้าวเอ้ยวิวลูกว้าวเอ้ยวิวยังนี่น้ำสิขวมสิไม่อ้วนนะเห็ดยังน้ำนี่นะ
อ่ะสบายดีปรุงกันเถอะลูกอ่ะ
คนงามเลิก
ข้าวไข่เริ่มเสือเจ้าจะกินไข่วัดสองหน่วยเลยบ่
งามเลิกงามเลิกโจกกับถึงโจกกับถึง
ฮะ เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยนี่ก็เป็นแดงๆนี่ฮอดเฮ็ด
แม่นบ่บิวแม่นบ่คนงามเลิกบ่
อ่ะสบายดีปรุงกันลูกสบายดีจ้ะสบายดี
เปีย ใจดีปะลุงกินน้ำ
ลาลาปรุงได้ลาปรุงนะ
เราไปดูบายเราไปดูบาย
สบายดีป้าลุงกินแน่น้ำนะ
ฉันบ่ค่ะ
สบายดีป้าลุงกินแน่น้ำนะไป
ขอน้ำกินน้ำปลารุงบ่
หน้าเราบวมบ่
หือ
เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อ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 
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงลาไปก่อนเด้ อ
บิวหน้าหน้าเป็นหยังมันคือบ่เป็นตอน
กินบ่แม่ไม่อ้วนนะฮะ
อันนี้มันกุ้งไก่ไป
บ่ลูกยากหลายกินบ่แม่ไม่อ้วน
ไปเอามาเอาถ้วยมากับจานมา
ตูดบ่
ดีปะ
ตูดบ่
ไปผูเลยสิพันไป
โอ้ ดีบ่ไม่อ้วนปะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องนอกคลิปคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อ
หามแม่ชุมันคายน้ำใส่จอกคือเก่านะ
สบายดีเบิดสุขุสุคนไม่อ้วนสบายดีจ้า
เปียกบ่ได้เสื้อนะ สบายดี ไว้เปียกบ่ได้เสื้อนะ